สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำมาถึงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ ดีไปไหนละ อืม ดีๆปรับดินตรงนี้นะคะ ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ โอ้ย
สวัสดีครับ
ดีๆเหนื่อยนะคะ อืมมีปรับดินตรงข้างๆบ้านนะคะ วันนี้เราทำได้แบบเราอยู่แค่ล็อกเดียวนะคะ ตอนนี้ดีๆกำลัง ปรับดินค่ะ เราช่วยกันปรับดินก่อน เพื่อจะไม่ให้มันเปลืองปูน
ปรับดินแต่ไม่เสียค่าปรับนะครับ
ทำไม
อ๋อคนละอันมา
มีเสียงเพลงแป๊บนึง เราก็ปรับดินตรงบันไดขึ้นนะคะ
เราปรับดินนะครับ ไม่ไม่ได้ไปสภนะครับ คือ เราไม่ได้ไปเสียค่าปรับ นั่นคือปรับดิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ตรงนี้ยังไงเราต้องเอาให้เสร็จนะคะ ดึกเราก็ต้องเสร็จ เพราะพรุ่งนี้เรามีธุระต่อที่สตรองงอยค่ะสตรองงอย
ผมว่าจะเอาขึ้นมามีตัวเดียวนะ ผมจะไว้ผมไปได้ขึ้นมัน แล้วจะเอาเสาลงเดี๋ยวให้แล้วมันถึงจะกินเข้าไปได้ ฟัง มันเอ็ดบ่ได้ ยากปวดมันนัก จังหาโต๊ะสูงมาเสริมเอาเวลามีเงินทุนต่อ
เอาลงก่อนเราจะค่อยพูดกัน
เออ
อืมเกิดลงแล้วมันไปได้ เพราะว่าฤดูฝนยังไม่หมดนะคะ
เออก็คือเอามาตัวเดียวตรง
ฮะ
ก็คือเอาใส่ตัวเดียว สั่งเขาจะเอาไว้สองตัวมันมา
เออ ก็สั่งสอนสิคะ
เออหั่นแหละก็คือแบบ บ่รู้ว่า ก็คือเอา เทียนมันเอาเขาได้เข้าไป เดี๋ยวมึงก่อน จังใดก็จังว่ากันใหม่
มุกตา สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะยัง วางวางคุณถามลงก่อนอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะกันอ่ะสวยๆคุณแม่ก่อนเร็ว แม่ไม่ซื้อหนมมากินนะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ อายอายอายค่ะ เฮ้ย หนูจะไปไหน จะไปคนดินใช่ไหม
นาง
ฮะ
นาง
เอาไปไหนนะ
ตา
หนูตาจะเอาไปทำอะไร
ไปทางนู้น
ทำตรงนู้นทำอะไร
ไปทาง
หนูไม่ขนดินช่วยพ่อเหรอ ฮะ
โอ้โอ้ อืม เราไปก่อนลูกเราไปก่อน
อืม พอแล้วตรงนั้นน่ะ หนูมาตรงนี้ มุกตา ไปใส่รองเท้ามาเลยเร็วๆ ใส่รองเท้ามาให้แม่ก่อน รองเท้าอ่ะ คู่เหลืองๆอ่ะ หนูจะหาอะไร อืมน่ะ คู่นั้นน่ะ
เขา
อยู่ไหน
เขาแม่
ไม่ใช่ รองเท้าหนูอยู่ไหน
นี่แม่
นี่รองเท้าน้องน่ะ เอามา เอามา
พ่อของพ่อ
เอาไหน
พ่อ
ของพ่อ อ๋อ พ่อกำลัง
ฉี่แล้ว
ทุบบ้านลุงนกอยู่ ทุบให้มันละเอียดให้มันแน่นๆหน่อย
อ่าเมื่อก่อน ดีเดย์เป็นช่างม้างนะครับ ม้างอย่างเดียวครับเขาบอกว่า
ช่างดื้อช่างมา
อ่าช่างถล่มตึก
โอ้ไปใส่รองเท้าก่อนเร็ว
ฮะ
นี่ไงรองเท้าน้องอ่ะ เนี่ย วันนี้ไม่รู้เราจะช่วยอะไรกันนะคะช่วยวุ่นวายตัวเล็ก อ่ะเล่นฝั่งนี้ลูกตรงนั้นมันเล่นไม่ได้ฝั่งมันน้ำ
ฉายาเดทุบตึกครับเดทุบตึก
อ่ะรองเท้าเร็วๆใส่ใส่เป็ดน้อยเร็วเป็ดน้อยใคร เป็ดน้อยมุกตาหรือเปล่า เร็วๆใส่เป็ดน้อยน้องกัน มันทำอะไรอ่ะ
ใคร
อ่าไม่เอาดินใส่อ่ะใส่รองเท้าก่อนเร็วๆมันจะเหยียบ อ่ะเห็นไหมอ่ะเท้าอ่ะดำเลยเห็นไหมเนี่ยอุ้ย ไก่มาแล้วมุกตา ไก่ไหน อ่ะรีบใส่รองเท้าเร็วไก่ไก่จะกินอ่ะไก่จะกินเท้าหนูอ่ะ มุกตา ไก่จิกเนี่ยอ่ะใส่เร็ว ตอนนี้มุกตาไม่เอานะคะ ชอบแบบบ้านๆมากเลย อ๋อ อ่าดีๆก็ทำก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เหลือแค่ปรับตรงนี้เนาะ เนี่ย
เหลืออยู่ห้องเดียวครับห้องเดียว แต่ ไม่รู้ว่าจะเทได้ถึงไหนครับเพราะว่า ถ้าเทเข้าไป มันก็จะไหลเข้าไปข้างในนะครับ
เอาแค่ถึงเนี้ย
ก็เลยพิจารณาอยู่ครับตอนนี้
slope slope ไปแค่นั้นก็พอละ เอาละน้องไก่ก็เดินว่อนแล้วนะคะ
แล้วก็ อีกอย่าง ไก่เนาะไก่เยอะเนาะครับ ก็เลยดีนั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ถึงจะ ไม่ได้เป็นปัญหากับ เพื่อนบ้านเนาะ ครับผม แต่
เราต้องซื้อที่ล้อมถ้าเรามีทุนมันนะ
ก็ไม่รู้ที่
เราก็ไล่เอา ได้ก่อน
ที่เป็นอย่างหรอมั้งส่วนไรเขาเจ้ากะสีใส่ถุงไปหรือมั้ง ครับผม โอเคครับแล้วค่อยพิจารณาใหม่เนาะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็
ถ้าเราดูก่อนว่าเปิดร้านแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
ครับผม แต่ อ่ะโอเคครับแค่นี้แหละครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ดีเดย์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับดีเดย์ขอทำงานจบก่อนนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูว่าอ่าร้านเราเป็นยังไงเนาะครับผมเพราะดีเดย์ไม่ได้ทำอย่างเดียวก็คือต้องดูแลสวนด้วยเนาะครับครับผม โอเคครับแล้วก็ดูแลลูกน้อยนะครับมันถึงช้านะครับผม โอเคครับ
สวัสดีค่ะยัง
ครับ
หนูสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
ครับ เด็กน้อยเนาะก็ธรรมดาดื้อก็ต้องดูแลลูกไปด้วย งานมันก็เลยออกมาช้าเนาะครับครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจดีเดย์เนาะครับผม ขอบพระคุณจากใจจริงของดีเดย์นะครับขอบคุณครับ